กล้องยานะคะ ตัวนี้เป็นลูกหมากกล้องยาของ Toyota นะคะ Toyota Hero LN ห้าหก ค่ะ ค่ะ เรามาหน้าวัดดูก่อนนะคะ รูจะมีรูสามรูนะคะ แล้วเรามาดูรูเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบ มิลนะคะ เท่ากันหมดเลยนะคะ แล้วก็จุดกึ่งกลางระหว่างรูนะคะ วัดตามนี้เลยนะคะเวอร์เนียจับอย่างนี้นะ โอเค ตรงนี้จะอยู่ที่ สิบ ยี่สิบ ยี่สิบหก มิลค่ะ จุดกึ่งกลางประมาณ ยี่สิบหก มิลนะคะ แล้วก็จุดกึ่งกลาง จุดนี้นะคะ แปดสิบสอง มิลนะคะ เท่ากันนะคะ แล้วก็ สิบสองจุดห้า มิลนะคะ ประมาณนี้ค่ะ